สวัสดีครับพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ KuhakuPTGuide นะครับจะวันนี้นะครับกับผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ manga ไทยหรือการ์ตูนไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งคราวนี้จะเป็นเรื่องแรกของสำนักพิมพ์ Punica ที่ผมจะนำมา present ให้ทุกท่าน ได้พูดคุยกันนะครับก็คือ Punica Black Fantasy Series นะครับ ชมรมเกรียนผีนะครับซึ่งมีทั้งหมด 1-9 เล่มจบนะครับชมรมเกรียนผีเป็น Punica Black Fantasy Series นะครับผมขอบอกเลยในเรื่องนี้ไม่มีความ Black Fantasy Series เลยนะครับ เล่มที่1นะครับจะมีราคาปกอยู่ที่65แต่ออกมานานแล้วผมคิดว่าต้องหาซื้อมือ2นะครับเล่มสุดท้ายหนาหน่อยครับก็คือ139นะครับนี่ครับเล่มสุดท้าย โฟกัสแล้ว139จะเห็นความหนานะครับเล่มอื่นๆจะอยู่ที่65นะดูความหนานะครับเทียบกัน ระหว่าง เล่มที่1และเล่มที่9นะครับเล่มจบ นะครับสำหรับ ชมรมเกรียนผีของเรานะครับกระดาษก็เป็นกระดาษพรูฟธรรมดานะครับรูปเล่ม กระดาษน้ำตาลพรูฟธรรมดาเลยนะครับนี่ครับกระดาษพรูฟน้ำตาลธรรมดารูปเล่มอยู่ที่ Big Book นะครับ Big Book นะครับ Big Book หนังสือการ์ตูนทั่วไปนะครับแล้วก็ปกชั้นเดียวนะครับนี่ปกชั้นเดียวข้างในเป็นสีดำไม่มีปีกปกนะครับ นี่ครับ ไม่มีปีกปกนะครับจำนวนหน้า ไม่มีหมายเลขหน้าบอกไว้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า1เล่มเนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้านะครับ อันนี้ก็ เป็นรูปเล่มนะซึ่งสำนักพิมพ์ Punica นะครับนี่ครับสัญลักษณ์นี้ Punicaคอมิกนี่ครับสัญลักษณ์ ไม่โฟกัสอีกอะ นี่ครับ Punica ชมรมเกรียนผีเล่มที่1นะครับ แล้วก็ แต่งโดยนี่ครับเรื่องและภาพโดยคุณ เกียวซาดิบนะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ การ์ตูนผีฮาลั่วที่สยองขวัญแต่ขำกาก จนคุณหวาดกลัวและหัวเราะจนท้องแข็งพูดง่ายคือไม่มีความน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้เน้นฮามากกว่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในรูปเล่มกันนะครับ ดูภาพในรูปเล่มกันเปิดมาก็นี่ฮะเป็น ข้อมูลหนังสือนะครับ ราคาแล้วก็วาดโดยใครพิมพ์ที่ไหนนะครับตรงนี้นะครับตั้งแต่ปี57แล้วนะครับปีนี้67ก็10ปีแล้วนะครับเรื่องนี้ นี่ครับจากใจผู้แต่งนะครับคุณเกียวซาดิบก็จะมีทุกเล่มนะครับ อยู่ในหน้าแรกๆนะครับก็สารบัญของเรานั่นเองนะครับอันนี้เป็นภาพเล่มแรกนะครับให้ดูลายเส้นนะครับ ลายเส้นของสไตล์ Punica เลยนะครับนี่ครับ นี่เส้นลาย Punica ครับ ใครที่ไม่เคยอ่าน Punica ก็จะรู้สึก แปลกๆหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนลายเส้นที่เราเคยอ่านหนังสือการ์ตูนกันมานะครับลายเส้นสไตล์ Punica นี่ครับ ดูค่ะฉากฮาครับ กินลูกตานะครับ ไอรินนะครับไอริน นี่ครับไอรินนางเอกของเรื่องนะครับ นี่ครับตามล่าท้าผีกันไอรินเดี๋ยวให้ดูไอรินอีกทีครับ ไอรินอยู่ไหนนะ นี่ครับไอรินนะครับม.4/3 นะครับไอริน นี่ครับโอ้โห มันไม่หลอนนะครับดูว่าไม่นางตานีของเราก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น นะครับ ภาพในเล่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเล่มสุดท้ายกันบ้างนะครับ หน้าปกก็ มีร่องรอยความแตกต่างระหว่างเล่มหนึ่งนะครับดูได้ครับ ภาพเล่มสุดท้ายนะครับลักษณะ ท่าทางของตัวละครก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับอันนี้คุณพ่อของพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ไปดูภาพเล่มสุดท้ายนี่ครับ นี่น่าจะเป็นนางตานีนะครับนางตานีที่พระเอกเสกมานะครับผมจำไม่ผิดนะครับ ดูภาพนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สปอยเนื้อเรื่องคร่าวๆกันนิดๆหน่อยๆครับเผื่อใครสนใจ ชมรมเกรียนผีของ Punica ดูที่ปกหลังกันก่อนครับ นี่ครับเขาบอกว่า เมื่อหนุ่มสุดหล่อสุดเพี้ยนผู้อยากเห็นผีบวก หนุ่มแว่นสุดเงียบแต่อยากมีเพื่อนเป็นมนุษย์ต่างดาว และ สาว เดียงสาเพื่อนน้อยแต่ดันมองเห็นผีนะครับ3คนนะครับ ความลงตัวแบบไม่เข้าพวกจึงบังเกิดขึ้นชมรมเกรียนผีผู้ พร้อมปฏิบัติภารกิจเกรียนทั่วราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นบ้านคนหรือบ้านผี หรือแม้แต่บ้านของคุณก็ตามเตรียมหวาดกลัวและกรีดร้องเป็นเสียงหัวเราะกันได้แล้วนะครับนี่คือปกหลังของเล่มหนึ่งเดี๋ยวดูเล่มสุดท้ายนะครับ ก็เขียนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องคร่าวๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับก็คือประกอบด้วย3ตัวหลักนะครับในเนื้อเรื่องนี้ดูที่ปกสุดท้ายก็ได้นะครับ3ตัวหลัก นะครับก็คือชมรมเกรียนผีของเราคือ ประธานชมรมนะครับพระเอกของเราทีทัสนะครับ แล้วก็รองประธานนะครับหนุ่มแว่นกริช แล้วก็นางเอกของเราที่เพิ่งเข้าเรียนนะครับม.4/3 ไอรินนะครับ ซึ่งไอรินเนี่ยได้มาเข้าเรียนแล้วเป็นคนที่เห็นผีปรากฏว่าไปพบกับ ทีทัสเข้าทีทัสก็ พยายามลากไอรินมาเข้าชมรมเกรียนผีนะครับเพราะว่าทีทัศน์เป็นคนที่อยากเห็นผีส่วนกฤษนี่ก็จะเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีในชมรมนะครับคอยประดิษฐ์สิ่งต่างๆให้ทีทัศน์ซึ่งทีทัศน์เนี่ยเป็นบ้านรวยนะครับพูดง่ายๆคือเป็นผู้อุปการะเงินให้กฤษนะครับสองคนนี้เป็นเพื่อนซีกันนะครับตั้งชมรมมาเป็นประธานแล้วก็รองประธานแล้วก็ประกอบด้วยสมาชิกไอรินคนใหม่นะครับจับพลัดจับผลูโดนทีทัศน์ลากเข้าชมรมนะครับเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับผีจึงเกิดขึ้นแม้กระทั่ง นางตานีการถอดวิญญาณสารหรือแม้กระทั่งตาย ก็มีนะครับแล้วก็ มีประธานที่คอยจ้องจะยุบประธานโรงเรียนนะครับคอยจ้องจะยุบชมรมของทีทัศน์อยู่แล้วก็เล่มสุดท้ายก็มีคุณพ่อของทีทัศน์มิสเตอร์อลงกรณ์นะครับผมจำชื่อไม่ผิดก็พยายามจะพาทีทัศน์กลับบ้านโดยการยุบชมรมให้ได้นะครับนั้นเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผีการพิสูจน์ล่าท้าผีของชมรมเกรียนผีจึงได้เริ่มต้นขึ้น ทีทัศน์จะเห็นผีหรือไม่กิจจะได้เจอผีที่เป็นเพื่อนกับกิจหรือไม่แต่นายเอกของเราจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้อย่างไรไอรินสาวน้อยไร้เดียงสานะครับโปรดให้ทุกท่านติดตามได้ในชมรมเกรียนผีเล่ม1ถึงเล่ม9นะครับเอาละครับเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงให้คะแนน สำหรับรูปเล่มนะครับคะแนนรูปเล่ม กระดาษน้ำตาล ปกชั้นเดียวมาครบเลยสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ แต่ว่า ภาพสวยนะครับอ่านสนุกใช้ได้ภาพดีคำผิดไม่ค่อยมีนะครับในรูปเล่มผมหาคำผิดไม่เจอเหมือนกันเพราะผมก็อ่านมานานแล้วแต่เอามาพูดคุยกันรูปเล่มผมให้คะแนนอยู่ที่6คะแนนนะครับเนื่องจากเป็นกระดาษรูปแล้วก็ปกชั้นเดียวนะครับ เอาละครับไปต่อกันที่ คะแนนเนื้อเรื่องนะครับสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนผี สุดหลอนก็ต้อง ขออภัยนะครับต้องตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเนื่องจากเรื่องนี้ผมบอกแล้วว่าไม่หลอนเน้นฮาและเน้นขำนะครับคุณเกียวซาดิบวาดภาพได้สวยงามนะครับ ในด้านเนื้อเรื่อง อ่านสนุกอ่านเพลินใครที่เป็นสาวกผีสุดเพี้ยนสุดฮา ก็น่าจะชอบกันผมให้คะแนนเนื้อเรื่องอยู่ที่7คะแนนนะครับ เป็นการ์ตูนที่อ่านเพลินอ่านสนุกนะครับใครชอบชมรมตัวป่วนของสามคนนี้ก็ไปติดตามกันได้ในชมรมเกรียนผีของ Punica หาซื้อมือสองกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็พูดคุยกับผมได้ข้างล่างนะครับ และตอนนี้นะครับช่องของผมได้เปิดรับสมัครสมาชิกและโดเนทขอบคุณแล้วนะครับใครอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็ สมัครสมาชิกและโดเนทขอบคุณมาได้หรือแค่กดไลค์กด Subscribe เข้ามาดูก็ขอบคุณแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากชมรมเกรียนผีด้วยนะครับ เอาใจช่วยน้องไอรินกันนะครับ